สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวหุ้นเจาะตลาดครับวันนี้วันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 พบกับผมธนชัย นนครครับเรามาดูประเด็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันก่อนครับ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าปรับลดลงหลังจากที่บริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่บางแห่งได้แจ้งผลประกอบการออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้นอกจากนี้ตลาดหุ้นสหรัฐยังได้รับผลเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเมื่อคืนนี้ได้มีการปรับลดลง ขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียเปิดทำการในช่วงเช้าวันนี้ส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบโดยเฉพาะนิกเกอิของประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่ค่าเงินเยนนั้นได้แข็งค่าขึ้นส่วนแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้มีโอกาสที่ดัชนีนั้นจะแกว่งตัวลง ในช่วงของหุ้นในเทวันนี้เราจะไปเกาะติดกับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ SCB นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ต่างยังคงแนะนำให้ซื้อแล้วก็ในช่วงของ Morning Star หุ้นเช้าดาวเด่นวันนี้ยังคงพบกับคุณวิษณุโชลิกุลบรรณาธิการอาวุโสจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับและกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐ